ร้าน ZGOLDTH บริการรับเติมเกมหลากหลายเกมนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน ราย ตอนนี้เขารับเติมเกมอย่าง Solo Leveling Arise ด้วยนะครับ เติมผ่านหน้าเว็บพร้อมใช้คูปองส่วนลดได้เลย และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เติมรวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย เริ่มต้นกันที่วิธีการแรกเลย วิธีการนี้จะเป็นวิธีการสำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ หรือมีคอมพิวเตอร์ที่เมนบอร์ดรองรับในส่วนของระบบไร้สายนะครับ ส่วนสำหรับใครที่มีคอมพิวเตอร์แต่ไม่ได้มีระบบไร้สาย คุณจะต้องใช้วิธีการที่สองนะครับ คือวิธีการก็คือการแชร์ hotspot เข้าเครื่องคอมตัวเองนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เราจะสามารถเล่นได้ทันทีนะครับ โดยที่ผ่านเน็ตต่อให้เป็นเน็ต True ด้วยกันก็ตามนะครับ ต่อให้เป็นเน็ต True นะย้ำว่าต่อให้เป็นเน็ต True คือปัญหาตอนนี้เน็ต True มีปัญหาเข้าเกมนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งวิธีการการปรับ hotspot เข้าตรงนี้สามารถเข้าเกมได้นะครับ และวิธีการที่สองก็คือกรณีใครที่โอเค เน็ตมือถือผมก็ไม่ได้ค่อยได้แรงอะไรมากนะครับ แล้วก็คุณก็อยากจะเล่นผ่านคอม แต่คอมคุณก็ไม่ได้มีตัวรับไร้สายก็คือมุด วี พี เอ็น นะครับ ก็คือโหลดโปรแกรม วี พี เอ็น แล้วตั้งค่าเป็นประเทศอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ลองอยู่คือตอนเนี้ย วี พี เอ็น ของคอมพิวเตอร์ผมอะอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถเข้าเล่นเกมได้อยู่ ถึงจะมีหมุนบ้าง แต่สามารถเล่นได้นะครับสำหรับตรงนี้ ถามว่าโดนแบนไหมไม่โดนนะครับ คือสำหรับเล่น พี ซี ไม่โดนนะ แต่ถ้าเล่นสำหรับฝั่งมือถือเนี่ย มือถือมันจะมีการแบน Account หรือว่ามีการตรวจสอบอยู่ ถ้า Account คุณถูกเข้าจากหลายพื้นที่นะครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่ายังมีระบบนี้อยู่หรือเปล่านะ คืออย่างเช่น คุณล็อกอินอยู่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพเสร็จคุณไปโผล่ประจวบ ประจวบเสร็จคุณไปโผล่สตูล โผล่สงขลา โผล่ขอนแก่น อะไรเงี้ย คือตำแหน่งมันไม่ซ้ำกันเลย คุณมีโอกาสที่จะถูกตรวจสอบว่าบัญชีของคุณถูกแฮ็กนะครับ แล้วยิ่งกรณีนี้คืออยู่ดีๆคุณล็อกอินอยู่ประเทศไทยนะครับ สามวินาทีต่อมาหรือสามนาทีต่อมา คุณมาล็อกอินอยู่ประเทศนอร์เวย์ สหรัฐ หรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันไม่ตรงตามเงื่อนไขที่เกมมันระบุไว้ คือคุณว่าจะเป็นไปได้ไหมล่ะสามนาทีเราอยู่ไทยเราย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นอย่างนี้มันไปไม่ได้นะครับ มันจะถูกตรวจสอบว่าเรากำลังแฮ็กบัญชีคนอื่นอยู่เนาะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการกรณีแรกก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมได้ทำการปิดตัวเกมแล้ว และผมจะทำการปิดในส่วน วี พี เอ็น ด้วยนะครับ โอเค ผมจะกด disconnect เนาะ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่ วี พี เอ็น ไทยแล้วนะครับ โอเค อย่างแรกเลยเราจะเข้าเกมโดยที่เราไม่ต่อ วี พี เอ็น นะครับ นี่คือปัญหาที่ Net True จะเจอวงเล็บว่ากรณีต่อแลนนะ แต่ถ้ามือถืออันนี้ไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเข้าเกมก่อนนะครับ อันนี้กรณีแรกนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกมนะ ซึ่งวิธีการแรกจะเป็นวิธีการปกติสำหรับใครที่ใช้ Net True แบบต่อสายแลนนะครับ หรือต่อ Wi-Fi นะ สิ่งที่คุณจะเจอก็คืออาการหมุนนะครับ ตามนี้เข้าเกมปั๊บนะครับ มันจะหมุน ไอ้หมุนแบบนี้เข้าเกมไม่ได้นะครับ กดให้ตายแล้วรอบนึงก็เข้าไม่ได้นะ วิธีการต่อไปคือวิธีการต่อในส่วนของ Hotspot มือถือเข้านะครับ ซึ่งอันนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วงเล็บว่าโน้ตบุ๊กคุณหรือคอมคุณนะครับ จะต้องมีในส่วนของระบบไร้สายตรงนี้นะ ถ้าคุณกดในส่วนของบนมือเสียงตรงนี้มาแล้ว คุณไม่มีระบบของ Wi-Fi Bluetooth หรือ AirPlay นะครับ หมายความว่าของคุณไม่ได้มีระบบไร้สาย คือตัวนี้นะ ถ้าเป็นของคอมมันจะเป็นนะครับกลมๆอยู่ตรงนี้หรือหกเหลี่ยมนะครับ มีอยู่สองช่องเนาะ โอเคสำหรับใครต้องการใช้วิธีการนี้นะครับ คุณไม่สามารถต่อเน็ตแล้วใช้ได้เลย เพราะว่าสำหรับคอมพิวเตอร์ถ้ามันมี LAN มันจะใช้ LAN ก่อน Wi-Fi และถ้า LAN ดับมันถึงจะสลับเป็น Wi-Fi นะครับ ซึ่งวิธีการบังคับก็คือคุณมาที่ในส่วนหมวดหมู่ของตรงนี้นะครับ Control Panel เนาะ เปิด Control Panel จากนั้นคุณมาที่หมวดหมู่ในส่วนของ Network and Sharing Center นะครับ คุณกดไปที่หมวดหมู่ของ Internal ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นคุณกดในส่วนของ Disable ไป อ่า ตอนนี้คุณตัด LAN ไปแล้ว คือตอนนี้คอมคุณจะไม่สามารถใช้งาน LAN ได้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมเชื่อมในส่วนของเน็ตมือถือผมอยู่นะ โอเค ผมจะลองเข้าเกมดูนะครับ ได้นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เน็ต True เหมือนกัน แต่มือถือเข้าได้ครับ คือใช้ในมือถือใช้คอมเล่นได้ แต่ไม่สามารถใช้ในส่วนของเน็ตผ่านเราเตอร์สายแลนอันนี้ต่อไม่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้เราเข้าเกมได้ปกติเลยนะ อันนี้สำหรับวิธีการคนที่มีในส่วนของโน้ตบุ๊กที่สามารถต่อไร้สายได้หรือคอมที่ต่อไร้สายได้เนาะ คุณสามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับ สามารถเล่นได้ปกติไม่มีหมุนไม่มีอะไรเลย อ่าไม่มีหมุนนะครับ เล่นได้ปกติ แต่ว่าถ้าคุณเข้าได้แล้วนะครับ ย้ำว่าคุณเข้าได้แล้วนะ แล้วคุณทำการสลับกลับด้วยการเปิดแลนกลับมาใหม่นะครับ คุณจะยังสามารถเล่นได้อยู่เหมือนเดิม แต่วงเล็บว่าถ้าคุณเจอจุดเซฟเกม หรือจุดไหนก็ตามที่เป็นการส่ง Data ย้อนกลับไปหาเซิร์ฟเวอร์ เอ้ย เราขอส่งเซฟตรงนี้นะ เราอยู่ตรงนี้นะ มันจะดีดเราคืนนะครับ คือเราจะเจออาการหมุน หมายความว่าถ้าคุณจะเล่น คุณก็ควรจะเล่นด้วยไอเนี้ยไปตลอด ไม่ใช่โอเค เราเข้าเกมได้ปั๊บ คุณปิดอันนี้แล้วกลับไปต่อแลนไม่ได้นะครับ สุดท้ายคุณก็จะเจอหมุนอยู่ดีเนาะ ก็สลับกรณีที่คุณมีความรู้สึกโอเค ผมเล่นพอแล้ว ผมอยากกลับไปใช้แลนกลับไปใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ คุณกดมาที่หมวดหมู่เดิมนะ Network and Sharing จากนั้นคุณมาที่หมวดหมู่ของ Change Adapter Setting กดไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นถ้าอันไหนที่คุณปิดไป อย่างเช่นเมื่อกี้นี้คุณปิดในส่วนสายแลนไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะสีเทาแล้วก็เขียนว่า disable ให้คุณกดคลิกขวาแล้วกด enable กลับนะครับ แค่นี้สายแลนคุณก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของวิธีการที่สองเนาะ ก็สำหรับใครที่ต้องการใช้วิธีการที่สองนะครับ คุณจะต้องใช้ในส่วนของ วี พี เอ็น ซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้ในส่วนของ วี พี เอ็น Pro ตอน วี พี เอ็น นะ แล้วจากนั้นผมได้ทำการกดเซิร์ฟเวอร์มาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณทำการเข้าเกม คือถ้าคุณจะใช้วิธีการนี้คุณต้องออกเกมก่อน ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ มันถึงจะสามารถเข้าใช้งานได้เนาะ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าในส่วนของเกม ตอนที่เราเปิด วี พี เอ็น เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเรากดเริ่มเกมนะครับ มันจะมีอาการหมุนนิดนึงนะ ย้ำว่านิดเดียว แต่คุณเข้าเกมได้นะ อ่ะ ตามนี้นะครับ คือหมุนนิดหน่อย แต่คุณเข้าเกมได้ ซึ่งถ้าคุณเปิด วี พี เอ็น แล้วคุณเข้าเกมเลยนะครับ มันจะเด้งนะ เพราะถือว่าคุณทำการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะครับ คือตอนแรกคุณอยู่ไทย พอคุณกดแล้วเกมรอบนึงคุณอยู่ญี่ปุ่น อันนี้ไม่ได้นะครับ คือคุณต้องออกเกมเข้าใหม่ เพื่อให้เกมเช็คว่าโอเค ตอนนี้เราเล่นมาจากญี่ปุ่นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเล่นได้ปกติเลย แต่จะมีช้ากว่าในมือถือนิดหน่อย แต่ก็เล่นได้นะครับสำหรับ พี ซี ที่ไม่ได้มีระบบไร้สายเนาะ มีค้างซะด้วย อ่า โอเคครับ ตรงนี้เราเล่นได้ปกตินะครับ อ่า ปกติเลยนะตรงนี้ ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนาะ เล่นได้ปกติ โอเค สำหรับวิธีการมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นั่นเป็นในส่วนของวิธีการแก้คร่าวๆสำหรับใครที่ใช้เน็ตของ True นะครับ แล้วคุณต้องการเล่นตอนนี้เนาะ ก็เราไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้เวลาแก้ไขปัญหาตอนไหนนะครับ แต่สำหรับใครที่มีความรู้สึก เอ้ย ผมเล่นเกมนี้จริงจังอ่ะ ผมจริงจังทั้งเกมนี้ด้วย หรือไม่ก็มือถือด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ติดสัญญา คุณสามารถย้ายค่ายได้นะ เพราะว่าตอนนี้เหมือน True กำลังจะแก้ปัญหานี้อยู่ คือมันก็ report ไปหลายคนแหละ แต่ว่าปัญหาของเกมภาค Override อันนี้ผมเพิ่งจะแจ้งไปเป็นคนแรกนะครับ ฉะนั้นคุณจะต้องรอเขาแก้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ย้ำว่า หนึ่ง สัปดาห์คือขั้นต่ำนะ เราไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไง แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหา ไอ พี นี่แหละ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ ไอ พี มันจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ใครที่มีความรู้ด้านนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าทำไมถึงไม่สามารถเข้าเกมได้ และทำไมเราถึงสามารถเข้าเกมได้โดยที่แบบแค่ปล่อย hotspot มือถือเข้าเครื่อง ทั้งที่ hotspot จากมือถือเราก็เป็น True นะครับ ก็เข้าได้ แต่ วี พี เอ็น อันนี้ได้แน่นอน แต่ก็ผมไม่ค่อยแนะนำวิธีการที่สองเท่าไหร่ วิธีการที่สองคือสำหรับคนที่คอมไม่มีระบบไร้สายนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่ต้องการเล่นแล้วเข้าเกมไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ